รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ไทยเบฟเวอเรจ จำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการว้าวแหวนกันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ แบบนี้ และวันนี้นะคะแหวนก็จะพาคุณผู้ชมมาที่ร้านอาหารสไตล์ Casual Fine Dining นะคะ น้องใหม่เลยอย่างร้าน Khum Hom นั่นเอง ซึ่งร้านนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นร้านอาหารที่ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าร้านอาหารนี้นะคะ รังสรรค์เมนูโดยเชฟเอียน Celebrity Chef ผู้โด่งดังของเมืองไทยค่ะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเชฟเอียนตั้งใจมากเลยนะคะ ในเรื่องของการคัดสรรวัตถุดิบต่างๆนะคะที่เป็นออร์แกนิกที่ดีต่อสุขภาพรวมทั้งของดีของเด็ดจากหลากหลายภูมิภาคทั่วประเทศไทยนะคะ มารังสรรค์ปรุงให้เป็นเมนูอาหารไทยที่ดั้งเดิมแบบแอบมีกิมมิคเล็กน้อยนะคะ รวมทั้งเมนูที่หาทานยากๆในเมืองไทยเนี่ยก็จะมีที่นี่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ร้าน Khum Hom นี้จะว้าวขนาดไหนตามแหวนเข้าไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชฟเอียนโอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลย
ครับ <laughs>
คือที่ไม่ได้เจอเนี่ยนะคะ เพราะว่าเชฟนี่คือยุ่งมาก บินเปิดร้านที่นู่นที่นี่คือทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในไทยด้วย
ครับอือหือ
ก็เลยกว่าจะได้เจอตัวกันทีที่ประเทศไทยนี่คือต้องแบบเช็คคิวกันล่วงหน้าเลย ให้อัปเดตหน่อยดีกว่าตอนนี้นี่คือมีร้านอะไรที่ประเทศไหนบ้างคะกี่ร้านแล้ว
ครับ ครับ แล้วก็ไล่จากประเทศไทยไปก่อนก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านที่เปิดใหม่นะครับชื่อ
อ่า
Khum Hom นะครับอยู่ที่โรงแรม
ค่ะ
Mövenpick Hotel นะครับ บี ดี เอ็ม เอส อยู่ที่ถนนวิทยุ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านล่าสุดเลยนะครับเสร็จแล้วก็จะมีอิสยาที่เหมือนเคยไปมาแล้ว
อร่อยมาก
นะครับแล้วก็จะมีอีกร้านหนึ่งเป็นเรียบง่ายนิดนึงอันนี้จะเป็นอาหารจานเดียวมีอาหารจานเดียวเยอะหน่อยนี่ชื่อร้านอัคนีครับผมแต่ว่าร้านนี้เป็นร้านล่าสุดเลยครับแล้วก็จะมีที่สิงคโปร์สิงคโปร์จริงๆแล้วเปิดมานานมากแล้วครับแปดปีได้แล้วครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าย้าย
โอเค อืม
location และเปลี่ยนคอน
เอาย้าย location
ครับเปลี่ยนคอนเซปต์ใหม่นะครับก็คือเป็นอาหารไทยเหมือนกันส่วนที่ฮ่องกงกับไทเปเนี่ยเปิดมาแล้วประมาณสองปีแล้วครับ
ของบี
ไทเปเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ช่วงโควิดปีสองศูนย์
โอ้เก่งมากเลยอะกำลังจะถามในสองปีนี่มันช่วงโควิดหรือคือช่วงโควิดนี่คือมีแต่ร้านเจ๊งนะคะไม่ค่อยจะมีร้านเปิด
เราเปิดร้านตอนช่วงกลางปีสองพันยี่สิบครับ
ค่ะ โอ้ my god
ไม่เคยไปร้านมาก่อนเลยครับ
กำลังจะถามเลยว่าแบบ เอ๊ะ คือตอนนั้นเราออกนอกประเทศไม่ได้ คือนอกจาก quarantine
ไม่ได้ครับ ครับ
แต่เชฟไปเปิดได้
จริงๆก็มีเชฟนะครับเอ่อเราย้ายไปอยู่ที่นั่นเขามี work permit
อ่า
มีใบทำงาน เพราะฉะนั้นแล้วเข้าประเทศได้
โอ
นะครับ ก็เปิดตั้งแต่ปีกลางปีเอ่อสองพันยี่สิบ
้
ก็ก็โชคดีมากเลยครับ Knock on Wood ตั้งแต่เปิดร้านมาก็ ร้านเต็มทุกวัน
ว้า
เสร็จแล้วก็ก็กระโดดข้ามไปนู่นเลยครับเอ่ออเมริกาก็จะมีร้านอยู่ที่นิวยอร์กเพิ่งเปิดมาเดือน
ว อืม ค่ะ
สาม อีกหนึ่งร้านชื่อ Spot Dessert ใช่ครับ
อี กร้านหนึ่ง
Spot Dessert Bar ครับผม
แล้ว Spot นี่จริงมีมานานแล้วใช่ไหมเอ่ยเป็นแบบเป็น
ใช่ครับ
legendary แบบว่า dessert place ของที่นิวยอร์กเลยอะ
ครับผมก็นั้นก็เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด แต่ผมเข้าไปตอนปี สองพันสิบเอ็ด ครับ เข้าไปช่วงนั้นก็คือว่าเข้าไปทำเมนูใหม่อะไรหมดเลย revamp ใหม่ เรามีอยู่ร้านเดียว ตั้งแต่เปิดมาเอ่อเข้าไปตอนปี สองพันสิบเอ็ด พอปี สองพันสิบสอง นี่ก็เปิดร้านที่ สอง เปิดร้านที่ สามครับผม
อ๋อแตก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 ออกมา
ใช่ครับ
แล้วที่ Spot ตอนนี้ที่นิวยอร์กนี่ก็คือมีสามสาขา
ครับ
เห็นได้ข่าวว่าจะขยายอีกด้วยใช่ไหมคะ
ก็สิ้นปีนี้เรามี plan ที่จะเปิดอีก ห้า location ห้า ที่ที่
อืม
นิวเจอร์ซีย์ครับแต่เราจะค่อยๆเปิดทีละร้าน
อ่า อ่า
ร้านแรก ร้าน สอง ร้าน สาม ร้าน สี่ ร้าน ห้า แล้วก็มีที่ฟลอริดา plan ว่าจะเปิดอีก สาม location
ว้าว
แล้วก็จะมีเทนเนสซีแล้วก็ที่เอ่อเนชวิลล์นะครับ
อืม
แล้วก็จะมีที่เซาท์แคโรไลนาครับผม
โอ้โหเยอะมาก คือ Spot นี่คือแบบเป็นแฟรนไชส์อันนั้นกระจายไป
ใช่ครับ ครับ
ให้เล่าถึงหลายๆคนที่อาจจะยังไม่รู้จักว่า Spot เนี่ยเป็นแบบขนมอะไรไง
อืม
ให้เล่าถึงร้านให้ฟัง
จริงๆแล้วนะครับ Spot เนี่ยเปิดมาอยู่ชั้นใต้ดินนะครับ แล้วก็ร้านก็จะเต็มตั้งแต่สี่โมงเย็น
อ่า
นะครับ ก็จะมีคิวขึ้นมานะครับอันนั้นก็
เคยไปเห็นคิวแล้วอืมทีแรกอุ้ยจะมาลองของเชฟเอียน เห็นคิวอืมไม่เป็นไร
ต้องโทรบอกผมครับรัดคิว
จริงเหรอแบบเชฟโทรอยู่อเมริกาโทรมาไทยช่วยจองคิวที่อเมริกาให้หน่อยค่ะอะไรอย่างงี้
รัดคิวได้เลย ได้ นะครับ
คิวยาวมาก
ครับผมก็อันนั้นก็เอ่อเป็นขนมที่แบบค่อนข้างที่จะ homey นิดนึง comfort นิดนึงก็คือว่าแบบว่ามีช็อกโกแลตลาวามี
อืม
golden toast มีอะไรตัวเอ่อสามอย่างเนี่ย แล้วก็มีอีกอันหนึงก็จะเป็น harvest ก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่ากระถาง pot plant นะครับเป็นต้นไม้แล้วก็มีรดน้ำต้นไม้จริงๆแล้วเป็นขนมหมดเลย สามารถที่จะกินได้เป็นซอยเป็นต้นไม้เป็นอะไรหมดเลยนะครับ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเข้าถึงง่าย แล้วก็วันหนึ่งเราก็ทำประมาณ ห้าร้อย คน
ห้าร้อยคน เห็นมีช่วงหนึ่งมีขนมไทยด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อมีครับก็เราจะเราก็จะสลับไปเรื่อยๆนะครับ
ที่สปอร์ต
เราก็จะมีแบบว่าเอ่อสี่เมนูก็คือ Spring Summer Fall Winter ครับ
ไม่ดีเนาะแบบเปลี่ยนเหมือนร้านอาหาร fine dining เลยอะแล้วเพื่อนที่อยู่นิวยอร์กก็แบบเนี่ย
ครับ
I ไปทานขนมไทยที่ร้าน Spot มาอะไรอย่างงี้เป็นการแบบ
อืม มีข้าวเหนียวมะม่วงก็มีครับ
ใช่มีข้าวเหนียวมะม่วงโอ้โหเขาชอบมากเลยเป็นการแบบเผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยให้คนที่อเมริกานะได้มาทานขนมไทยที่เป็นแบบแนวฮิตๆแบบ
มามาเสิร์ฟที่โต๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ อืม
แล้วมาเปิดร้าน
ครับ
Khum Hom อันนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างจากร้านอื่นๆที่เคยทำมาอย่างไงบ้างคะ
ครับ Khum Hom นะครับก่อนที่จะเอ่อเปิดร้านนี้เนี่ยผมได้บินไปที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ
อ๋อ
เอ่อดรประเสริฐเองเนี่ยก็จะมีที่อยู่ประมาณ สองร้อย ไร่
ที่สุโขทัยเหรอะคะ
นะครับ ที่สุโขทัยครับแล้วทุกอย่างเนี่ยเอ่อปลูกแบบเอ่อปลอดสารพิษเป็นออร์แกนิกหมดเลย
อย่างนอก โอ้ยเจ้า
พอที่เราไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แบบว่าเกิดโอ้โหประกายเลยเขาบอกว่า
enlighten เลย
ใช่เขาบอกว่าเอ่ออยากจะได้อะไรบอกมาปลูกให้หมด
โอ้ตายดีจัง
ผมบอกโอ้โหแล้วเขาแบบว่าคือ
เฮ้ยมัน fresh air แบบ
ใช่ครับเสร็จแล้วเขา
แบบอากาศดีน้ำด
อือีฮึอันนี้ก็คือจุดประกาย ตอนนี้เราก็แบบมีอายุมากขึ้น เราก็จะแบบดูแลตัวเองมากขึ้น
อ่าต้อง healthy eating อะไรอย่างงี้
ใช่ครับแต่อันนี้ก็คือไม่ได้แบบว่าเป็นอะไรที่โอ้โหแบบ healthy จ๋าเลยอะไรไม่ใช่นั้นก็คือรสชาติของไทยเนี่ยยังมีหมดครบหมดเลย
ยังมีครบรสเหมือนเดิม
นะครับก็คือว่าร้านนี้ชื่อว่าร้าน Khum Hom
อืม
นะครับ แล้วก็เราเสิร์ฟอาหารไทยอาหารไทยของเราเนี่ยเอ่อมีสี่ภาค แล้วก็เป็นอาหารเอ่อ à la carte นะครับก็คือสามารถที่จะเข้ามาเลือกรับประทานได้
อ่า
นะครับก็คือไม่ใช่มีเซตให้เรากินอย่างเดียว ทุกเดือนเราก็จะมีคล้ายๆเหมือน ไม่อยากจะเรียกว่าโปรโมชั่นก็คือเราจะทำอาอาหารพิเศษเป็นคอร์สขึ้นมา เราทำอาหารภาคเหนือภาคกลาง
อืม
ภาคใต้ ตอนนี้เราจะมีกาบเหเร็วๆนี้
อุ้ยมีคาเฟ่ยังไงเอ่ย
นะ ก็คือ ก็คือเป็นอาหารในวรรณคดีนะครับ แล้วก็เอ่อเราก็จะจัดกับว่าแบบเนี้ยทุกเดือนเลยครับ
และที่บอกว่าเป็นเหนือใต้ออกตกนี่คือว่าทั้งสี่ภาครวมอยู่ในคอร์สนี้หมดเลย
อืม ใช่ครับผม
ว้าวแล้วก็เป็น ingredient นะวัตถุดิบที่หายากจากแต่ละภาคก็จะได้มาทานที่ร้านนี้ด้วยนะคะต้องคอยอัปเดตตลอดว่าจะมีเมนูอะไรใหม่ๆมาบ้าง
ครับ ครับ
ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับเชฟเอียนกันต่อ ถึงเรื่องราวของร้าน Khum Hom ว่าจะมีอะไรให้เราได้ว้าวกันอีกบ้าง อดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะรองพื้น Mistine Semi Matte สำหรับผิวมันและ Cover Finish สำหรับผิวแห้ง ผิวไหนก็ perfect I'm perfectly me Mistine วานานาวา Sky Rooftop Bar จุดเช็คอินสุดปังที่หัวหิน เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่กับงานมหกรรมความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน อย่าง Sustainability Expo สองพันยี่สิบสาม ที่จะชวนคุณถอดรหัสการลงมือทำสมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า Good Balance Better World พร้อมเกาะติดเทรนด์ยั่งยืนของโลกในทุกมิติที่เป็นเรื่องใกล้ตัวคุณ และสัมผัสโลกแห่งอนาคตที่ยั่งยืนในแบบที่คุณค้นหา และจัดเต็มไปด้วยกิจกรรมที่ให้สาระมากมาย ทั้งร่วมสนุกและเพลิดเพลินไปกับความรู้รอบตัว ทั้งเรื่องอาหาร สุขภาพการใช้ชีวิตประจำวัน ไปจนถึงความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ พลังงาน ความหลากหลายทางชีวภาพ บรรจุภัณฑ์รักโลก และโมเดลต้นแบบด้านความยั่งยืนต่างๆของภาคธุรกิจ ที่จะมารวมพลังเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับโลกใบนี้ ให้น่าอยู่อย่างยั่งยืนไปด้วยกัน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งต้นแบบของงานมหกรรมด้านความยั่งยืนที่ยิ่งใหญ่ และมีเครือข่ายองค์กรด้านความยั่งยืนระดับประเทศ และระดับโลกที่มารวมตัวกันมากที่สุดของภูมิภาคอาเซียน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่ทางไทยเบฟร่วมสร้างความยั่งยืนเพื่อโลกใบนี้ของเราค่ะ
คือเมื่อกี้เอ่อเชฟได้พูดไปแล้วว่ารสชาติจัดจ้านคือหลายคนมองว่า
อือฮึ
Mövenpick Medium S เนี่ยเป็นเหมือนโรงแรมต้อนรับชาวต่างชาติเขาก็เลยอาจจะสงสัยว่าแล้วรสชาติคือจะมีอาหารไทยรสชาติฝรั่งกับรสชาติไทยอย่างที่นี่นี่คือถึงเครื่องเลยไหมคะ
อือฮึ อืม ถึงเครื่องเลยครับเพราะเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ตั้งแต่เปิดมาจะมีเอ่อจะเป็นคนไทยมาเยอะมากเลยครับผม
ชอบ โอ้โห
และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าพูดถึงเรื่องการตกแต่งของร้านอาหารเนี่ยครับผมก็คิดว่าค่อนข้างที่จะไลฟ์สไตล์นิดหนึ่งนะครับของทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสีโทนออกสีน้ำตาลอ่อนนะครับแล้วก็แบบให้ให้ความรู้สึกว่ารู้สึกว่าเข้ามาแล้วอบอุ่นนะครับครับ homey ครับ
มัน homey อ่ะมันเป็น fine dining ที่เข้ามาแล้วรู้สึกแบบฉันต้องนั่งตัวเกร็งแบบว่าอะไรอย่างนี้นี่ไม่เลย
อืม <laughs>
homey มาก
ใช่ครับไม่มีผ้าปูโต๊ะนะครับ
โอ้ใช่ไม่มีผ้าฟูโต๊ะไม่ต้องแบบว่า
ไม่มีผ้าปู
prop เยอะซ่อมห้าอันแบบอะไรอย่างนี้นี่คือชิลๆบรรยากาศคือชิลมากเหมือนนั่งอยู่ในสวนในบ้านแล้วต้นไม้เยอะเขียวไปหมดเลยแล้วแบบบรรยากาศสีสันแบบเป็นไม้เป็นเขียวๆอะไรอย่างนี้มันก็มีเป็นแบบเป็นแบบว่า
ใช่อันนี้ก็ ครับ อืม คือใช่ครับ อือฮึ ครับ
luxury touch นิดนึงแต่มันไม่ใช่แบบโห stiff มากมันเลยแบบเออมัน
อืม
cozy แล้วมันก็ใกล้ชิดธรรมชาติด้วย
ครับ
คือหลายคนเนี่ยอาจจะบอกมีอิสยาสยามิสคลับแล้วมีอัคนีแล้วแล้วมี Khum Hom เนี่ยเมนูมันแตกต่างจากที่อื่นๆไหม
โอ้แตกต่างกันมากๆเลยครับผมก็คือว่าอย่างเอ่ออิสยาเนี่ยเรารู้จักกันดีอยู่แล้วอันนั้นก็จะออกจาก
ค่ะ
twist หน่อยหนึ่งตรงที่ว่าผมได้ไปเปิดร้านที่นิวยอร์ก
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็จะมีที่บาร์เซโลนา นะครับแล้วก็มีที่มุมไบ
อืม ค่ะ
ตัวนี้เลยก็เลยเอาตัวสาม signature dish ของสามประเทศเนี่ยเข้ามารวมอยู่เป็นของอิสยา
อ๋อ
นะครับอันนี้เขาก็จะเป็นแบบว่าต้นตำรับของเขาเลย
ต้นตำรับเลย
ส่วนมาที่เอ่ออัคนีเนี่ยก็จะเป็นอาหารพื้นบ้าน นะครับแล้วก็เป็นอาหารจานเดียวมีไปกินข้าวหมกไก่ได้
อืม
นะครับมีข้าวซอยไก่มีข้าวซอยเนื้ออันนั้นก็คือแบบว่าเป็นอาหารค่อนข้างที่จะแบบ
อ๋อ อืม
casual มากๆแบบว่า street มากๆเลยสามารถที่เข้าถึงครั้บผม
casual เลย เข้าถึงได ในแบบว่าเอ่อ environment ที่แบบ
นะฮะ
upscale ขึ้นมานิดนึง
ครับผมเสร็จแล้วก็มาที่เอ่อ Khum Hom เองเนี่ย Khum Hom เนี่ยก็คือเป็นการเลือกสรรคัดสรรวัตถุดิบมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมนูต่างๆเนี่ยสามร้านเนี่ยจะไม่ซ้ำกันเลยครับ
และอย่างของร้านนี้เนี่ยตอนช่วงนี้นี่เป็นเมนูอะไรอยู่นะคะ
ตอนนี้เป็น à la carte นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอาทิตย์ต้นเดือนนี้แหละครับก็จะเป็นกาบเหคือเราก็ศึกษาแล้วก็หาในเอ่อตำรานะครับเสร็จแล้วเราก็ลองทำชิมดูเพราะว่า เราไม่ได้เกิดในสมัยนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องได้เอ่อคำเล่าหรือว่าจากในหนังสือที่เอ่อใส่ลงมาให้เรารู้ว่าเอออาหาร
ไม่ได้เกิดในยุคนั้นแล้วเนาะ มีเมนูนี้
มีเมนูนี้แล้วรสชาติมันจะเป็นแบบไหนบ้างครับ
อาจจะต้องใช้จินตนาการนิดนึงอะไรอย่างนั้น
ใช่ครับผม
ว้าวแล้วอย่างร้านนี้นี่คือเปิดเป็น all day dining เลยไหม
อ๋อครับผมก็เราก็จะเปิดเอ่อช่วงกลางวันนะครับ
อืม
อ่าก็จะมีช่วงกลางวันกับช่วงกลางคืนนะครับตั้งแต่
ค่ะ
เอ่อ สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงเอ่อบ่ายสามนะครับแล้วก็เปิดอีกรอบหนึ่งก็ห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มครับ
ชั่วโมงอะ สี่ทุ่มอ่าแล้วมีเปิดทุกวันเลยไหมคะอันนี้
ครับ อ่าตอนนี้ยังเอ่อปิดวันอังคารอยู่วันนี้ยังอยู่วันอังคารอยู่ยังปิดอยู่จันทร์อังคารแล้วก็เราเปิด
อ่า
lunch ทุกวันเลยครับ
lunch ทุกวันเลย
ครับ
lunch ทุกวันยกเว้นจันทร์อังคาร
ครับ
อ๋อก็สามารถมาชิมได้นะคะแต่นี่คือพูดมาจนตอนนี้คืออยากชิมแล้วฟังแล้วแบบโอ้โห
ได้เลย
วันนี้นี่เชฟแอบเตรียมเมนูอะไรไว้ให้แหวนบ้างคะ
โอ้โหวันนี้เป็น signature dish มาให้ทั้งนั้นเลยนะครับอย่างเมื่อกี้ที่พูดไปมีทั้งอ่าลาบเป็ดนะครับเป็น
ตื่นเต้น ที่เป็นลาบจากเหนือ
อ่าฮะก็จะมีเอ่อ
กรีด
เอ่อกุ้งเป็นคั่วกลิ้งนะครับแซงว่าคั่วกลิ้งนะครับผมแล้วก็จะมีเอ่อหอยเชลล์มียำหอยเชลล์ด้วย
โปรกลิ้ง ค่ะ โอ
นะครับแล้วก็จะมีอ่าผัด
้ โห
เอ่อกะปิทะเล
ว้าว
ครับเยอะเลยครับผมเยอะเลย
แซ่บ ต้องจัดแล้วล่ะค่ะพูดมาขนาดนี้
ป่ะเดี๋ยวผมเข้าครัว
ไป เดี๋ยวเชฟเข้าครัวแล้วแหวนนั่งรอเลยนะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเตรียมอาวุธให้พร้อมเลย
โอเคครับ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะคุณผู้ชม ช่วงหน้าแหวนจะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารไทยรสชาติต้นตำรับของร้าน Khum Hom ว่าจะถึงรสถึงเครื่องขนาดไหน อดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะ ความเนียนละเอียดด้วยผ้าปูที่นอนผสมคอลลาเจนของพัสยาอ่อนโยนต่อผิวหน้าและผิวกาย อรรถรสคงรสต้นตำรับ
ถึงเวลาที่แหวนรอคอยแล้วเชฟก็ออกมาพร้อมกับอาหารเมนูต่างๆนะคะนี่เอาเป็นว่าไม่รอช้าแหวนขอลุยเลยละกันเพราะกลิ่นกลิ่นมันยั่วยวนเหลือเกิน
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อลาบเป็ดคั่วครับอืมโอเค
อื้อหือ อื้อหือ ไม้ลำไยนี่มันเป็นกลิ่นที่มันแบบเฉพาะตัวมากแล้วกลิ่นลาบลาบพวกแบบลาบสไตล์เหนือเหนือ หอมมาก
อือฮึ
เหมือนนั่งอยู่แบบขันโตกเชียงใหม่อืมอันนี้คือผักอะไรนะคะ
อืม อันนี้เป็นอ่าผักไผ่ครับหรือผักแพรวแล้วก็มีผักขะแยง
อืม อือหือเครื่องถึงจริงๆอร่อยมากเดี๋ยวจะซื้อห่อกลับไปกินบ้าน มาแล้วอร่อยมากคือเวลาทานอาหารที่กรุงเทพแล้วอยากทานอาหารเหนือเหนือบางทีเครื่องมันไม่ถึง
อือฮึ
แต่ที่นี่นี่คือเครื่องแบบเหมือนยกครัวจากเชียงใหม่จากแบบภาคเหนือมาเลยคือแบบเครื่องเทศแน่นมาก
แซงว่ากุ้งเป็นกุ้งลายเสือนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเอาเอามาทำเป็นสองแบบก็คือว่าเราเอาเนื้อปลาเนี่ยมาทำเป็นคั่วกลิ้งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกินเป็นหนึ่งจานได้สองอย่างเลย
อืม อร่อยอ่ะ นี่คือกุ้งของไทยป่ะคะ
ใช่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นกุ้งใช่อันนี้ก็จะเอานำไปย่างก่อนนะครับเป็นกุ้งลายเสือ
กุ้งเนื้อแน่นมาก อืม อืม เนื้อแน่นเนื้อดีมากแล้วกินกับมันตรงหัวกุ้งนะแล้วแบบผสมกับซอสเปรี้ยวๆโอ้โหแบบ ตายไปเลยดีมาก
นี่ก็จะเป็นยำหอยเชลล์
เออ
ก็จะมีแบบว่าเห็ดทอดคู่มาด้วย
อ๋อนี่มันเห็ดทอดอันนี้เป็นหอยเชลล์จากที่ไหนคะเชฟ
ก็ใช่ครับ อันนี้จะแต่ตัวนี้เราใช้เป็นหอยเชลล์ของญี่ปุ่นครับ
อืม อร่อยพอทานกับหอยเชลล์แล้วแบบ เนื้อโอ้โหหอยเชลล์เนื้อแน่นมาก
ย่างออกมาแบบว่าเนื้อเกรียมข้างนอกยังแบบว่าจุยซี่อยู่ด้านใน
อืม เกรียมข้างนอกจุยซี่ด้านใน หนูลงตัวมากหอยเชลล์กับยำแล้วแบบเครื่องยำก็คือดีแล้วกับรสชาติหอยที่แบบแน่นๆนุ่มๆตายไปเลยดีมาก
อันนี้ก็เป็นข้าวต้มน้ำนม
อันนี้มันมีความพิเศษก็คือ
ก็คือว่ายังเป็นข้าวอ่อนนะครับแล้วก็เก็บมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้าวก็ยังแบบนุ่มนะครับแล้วก็มีแบบว่ารสชาติ
อืม อืม นุ่มมาก มัน
สัมผัสเป็นแบบ
สัมผัสหนึบหนึบนิดนึงแบบว่ากรุบกรุบนิดนึงแล้วก็นุ่มนะคะแล้วก็หนึบ
อืม อืม
อันนี้ก็ดี
แล้วก็มีข้าวผัดรถไฟนะครับอันนี้ก็จะเป็น signature ที่นี่
อืม
นะครับ
มันเป็นของของจังหวัดอะไรเป็นพิเศษไหมอันนี้
จริงไม่เลยครับ
มันเป็นสูตรอะไรยังไงเอ่ย
ก็คือจะมีสองแบบนะครับคือว่าข้าวผัดรถไฟเนี่ยเราจะใช้เอ่อเหมือนกับข้าวผัดแล้วก็จะใช้ซีอิ๊วดำใส่
ค่ะ อืม
ก็จะเป็นสูตรหนึ่ง
อืม
สูตรนี้ก็จะเป็นแบบว่า ใช้ ซอสเย็นตาโฟ
เอ๊ะมันสีชมพู
แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ตอนนี้เราใช้แก้วมังกรแดง
ว้าว สีจากเจ้ามังกรเหรอเนี่ยสีน่ารักมากแต่กับไข่สีเหลืองๆแต่มันเป็นแบบรสชาติข้าวผัดที่เราคุ้นเคยแต่มันเป็นข้าวที่นุ่มแล้วก็หนึบกินข้าวที่นี่เรากลับไปกินข้าวที่บ้านไม่ได้แล้วนะคะมาตรฐานเปลี่ยน
สิ่งนี้ก็จะมีแบบว่าลูกค้าเพิ่งสั่งข้าวไปแล้วเขาบอกข้าวอร่อยมากต้องสั่งข้าวมากิน
อืม
ครับ
คือทานแล้วเนี่ยต้องกินกับข้าวนี้เท่านั้นเพราะว่ามาตรฐานเปลี่ยนจริงๆกลับไปกินข้าวหอมมะลิที่บ้านไม่ได้แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นแกงเห็ดแครงนะครับกับเต้าหู้ป๊อกตัวนี้ก็จริงๆเราเป็นเหมือนกับ
อืม อืม
วีแกนเป็น vegetarian นะครับ
นี่คือเห็ด
เห็ดครับแล้วก็จะมีเต้าหู้
อ๋อ เต้าหู้อะไรนะคะอันนี้
อันนี้เป็นเต้าหู้ป๊อกครับผม
เต้าหู้ป๊อก
เต้าหู้ป๊อกนี่ก็สามารถที่จะแบบว่าดูดซับ พวกแกงนะครับที่ที่ทำมาจะได้แบบว่าชุ่มซอส
ข้างในมันยังเป็นสีเหลืองเลยอะ
เนื้อสัมผัสเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดี
แต่เต้าหู้ทำออกมาเหมือนหมูสามชั้นดีนะ
ก็เนื้อเขาก็จะแบบว่าแน่นๆนะครับกินแทนแบบว่าพวกโปรตีนได้
อื ม เครื่องแกงอร่อยมาก รู้เลยว่าตำสดเพราะว่าอโรมากลิ่นคือแบบความเข้มของรสชาติแล้วก็กลิ่นเนี่ยมันแบบ ตีขึ้นจมูกอร่อยมาก
และต่อไปก็จะเป็นทะเลผัดกะปิ
โอ้
อันนี้ก็จะมีทั้งกุ้งปลาเก๋าแล้วก็เป็นปลาหมึกกระดองครับ
ว้าวปลาหมึกกระดองนะคะ
ปลาหมึกกระดองจริงแล้วก็ขึ้นชื่อดูว่าเขาในค่อนข้างที่จะเหนียวแข็งกระด้างเออเราเลยใส่ในหม้อ เอ่อหม้ออัดแรงดันเขาก็จะแบบเนื้อค่อนข้างที่จะนุ่ม
อืม ไม่แข็งเลย นุ่มมากนุ่มมากและอันนี้ปลาใช่ไหมคะ
ครับอันนี้จะเป็นปลาเก๋า
อืมแล้วกลิ่นกะปิก็ไม่ได้แรงด้วย คือกะปินี่คือใส่มาเหมือนแบบให้รสชาติ แบบกำลังพอดี ทีแรกพอเดินเข้ามาเนี่ยคิดว่าเป็นร้านอาหารไทยแบบแบบรสชาติแนวต่างชาติแต่มีไทยแท้ทุกอย่าง และเป็นของดีของเด็ดจากแต่ละภาคด้วยนะคะอันนี้ก็ดี
แกงเขียวหวานนะครับเป็นเนื้อซี่โครง
โอ้โห แล้วแกงเขียวหวานนี่ก็มั่นใจว่าต้องเป็นเครื่องตำสดที่นี่แน่ๆ
อืม ใช่ครับพริกแกงเราทำทำเองหมดเลย
ทำเองหมดเลยนะคะ แล้วเนื้ออันนี้เป็นเนื้อจากที่ไหนเอ่ย
อันนี้เป็นจากออสเตรเลียนะครับเป็นเนื้อเอ่อค่อนข้างที่จะเอ่อเนื้อมีเนื้อเยอะมากนะครับมีเนื้อที่หนาเราก็เลือกคัดสรรมาเพราะว่าบางส่วนมันก็อ่ะเพราะเนื้อติดกระดูกเนี่ยบางทีก็จะมีมันเยอะ
อืม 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 มันเยอะ
เราก็พยายามที่จะแบบเลือกตัวที่เป็นแบบเนื้อค่อนข้างที่จะเยอะชิ้นหนึ่งผมก็คิดว่าเนี่ยโอ้โหกินก็อยู่เลยครับ
อิ่มอิ่มแปร่เลยนะ เพราะว่าเนื้อนี่ขออนุญาตนะคะ
ครับ
เนื้อปักๆอ่ะเหมือนกินสเต็กทั้งก้อนเลย
อืมครับนี่นี่นี่เลยครับ
คือบางทีลีนมากมันไม่จุยซี่มันแห้งมันแข็ง
ใช่ใช่ครับ
อันนี้นุ่มมาก แล้วกินกับเครื่องแกงคือแบบ
อืม
the best อร่อยมาก
อืม
นี่คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งของของคาวที่ร้าน
ใช่ครับ
ถามนิดนึง อันนี้นี่เป็นเมนูที่ทานได้ all day เลยไหมคะ
เป็นเมนูสำหรับดินเนอร์นะครับสำหรับมื้อเย็นนะฮะจริงๆเราก็จะมีมื้อกลางวันเนี่ยก็จะเป็นอาหารจานเดียวค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยมีทั้งแบบว่าก๋วยเตี๋ยวผัดก็มีนะครับมีข้าวต้มแห้งแต่ว่าเป็นซีฟู้ดนะครับแล้วถ้าใครแบบที่ชอบเป็นแบบว่าซีฟู้ดเนี่ยอาหารทะเลเนี่ยเรามีมีแบบว่าค่อนข้างที่จะหลากหลายเลย
อืม อ๋อ ค่ะ ว้าว อืม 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 เน้นมื้อกลางวันอืมแปลว่าถ้าเกิดใครอยากจะทานแบบที่แหวนกำลังทานอย่างเมามันตอนนี้นี่คือต้องทานตอนเย็น
ครับ อืม อืม ใช่ครับ
นี่เป็นแค่ส่วนของคาว แต่ว่าที่ร้านนี้ของหวานก็เด็ดไม่แพ้กัน
ครับ แน่นอน
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวต้องจัดลุยของหวานต่อเลยนะคะคุณผู้ชม
โอเค เดี๋ยวเริ่มเลย อันนี้ก็จะเป็นอ่าเปียกปูนลอดช่องครับ
ว้าว
<laughs> ก็มีแบบว่าสองอย่างอยู่ในหนึ่งเดียว
อ๋อโอ้โหแล้วควัน
อันนี้ก็จะเป็นอ่าเทียนหอมใช่ครับ
แบบควันเทียนหอมมาก และกลิ่นนี้อ่ะแล้วกลิ่นควันเทียนนี่คือมันฟุ้งได้ใจมาก อันนี้ก็เป็นซอสอะไรเอ่ย
ตัวนี้ก็จะเป็นกะทินะครับซอสที่แบบว่าเรากินกับลอดช่องใช่ครับ
อ่าเป็นกะทินะคะ นี่
ตัวนี้ก็เราทำเอ่อเปียกปูนแต่ว่าทำเป็นอ่ารูปลอดช่อง
เป็น อ่าเออกำลังจะถามแล้วว่าไอ้สีมันเหมือนเปียกปูน
ครับ อือหือ
แล้วนี่อันนี้เป็นไอติม
ไอติมกะทิครับเราก็คือเราทำเองหมดเลยที่นี่
ว้าว อืมอื้อหือ กะทิละมุนมาก
อืม
กะทิละมุนมากคุณผู้ชมทั้งตัวไอ้ตัวซอสกะทิแล้วก็ไอติมกะทิด้วยอันนี้นี่คือมีการเลือกใช้กะทิเป็นพิเศษอะไรยังไงไหมคะ
อือหือ อืมอันนี้เป็นกะทิพร้าวหอมครับ
อืม
กะทิผมเองอืม
แต่กะทิแบบนัวมากกะทิแบบมันนุ่มอ่ะมันแบบไม่หวานแหลมโดด
ครับ
แล้วมันแบบมันมีความนัวนัวนุ่มๆ รสชาติแบบกำลังดีเลยจานนี้ดีมาก
รสชาติดีเลยครับมันหอม
เป็นกะทิที่คุณต้องมาลองแล้วจะติดใจ
นี่ก็จะเป็นส้มฉุน
โอ้ยของโปรดเลย
นะครับก็เป็นขนมแบบว่ากินช่วงหน้าร้อนบ้านบ้านเราน่าจะร้อนทั้งปีใช่ไหมครับ
ร้อนทั้งปี
ร้อนทั้งปี
ร้อนและฝนทานแล้วสดชื่นมากเลยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือเป็น
ก็มีสละ
สละ
ครับมีมะม่วงครับ
นี่แล้วต้องแบบ มีมะม่วงคือชอบมากส้มฉุนอะไรที่แบบทานแล้วแบบอโรมามันหอมขึ้นจมูกแล้วมันสดชื่น
อืม ครับ
อืม
ส้มฉุนเป็นอะไรที่แปลกก็แบบว่ามีหอมเจียวด้วยอืมนะครับเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนกับยิงแยงฮะ
อืม อืม
แต่แต่ถ้าบอกกับคนอื่นแล้วคนต่างชาติที่ไม่ได้เป็นแบบรู้จักวัฒนธรรมไทยนะฮะก็จะทำให้แบบว่ามันไปด้วยกันได้ยังไง
ใช่ก็จะแบบมีหอมเจียวในแบบ
ครับ
ผลไม้อะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเราใส่พวกนี้เข้าไปเหมือนแบบของหวานมันแบบ
อ่า อืม
มีลูกเล่นมากขึ้น
ครับ มีมิติมากขึ้น
มีมิติมากขึ้นคือพอทานอาหารมาทุกอย่าง
นะฮะ อือฮึ
แล้วปิดด้วยส้มฉุนก็คือแบบ finale อะแล้วเมื่อกี้แบบแอบเห็นมามีเป็น gift set ที่นี่ด้วยเหรอคะ
อ่าใช่ครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงแบบว่า festive season ใกล้เอ่อฤดูกาลเหมือนกับว่าเราให้ของซึ่งกันและกันใช่ไหมครับที่นี่เราก็จะทำเป็นแบบว่ามีทั้งคุกกี้มีทั้งแยมที่เราทำกันเองขึ้นมานะครับแล้วก็ทำเป็น
ค่ะ อืม
gift set ขึ้นมาก็สามารถที่จะ เข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับหรือว่าอยากจะเข้ามาที่ร้านเรามาเลือกดูเลือกชมไปก็ได้เลยครับผม
อืมโหประทับใจมากร้านนี้คือแบบสมที่เป็นแบบฝีมือเชฟเอียนไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะคะกับร้าน Khum Hom นะสุดท้ายนี้อยากจะให้เชฟเอียนฝากถึงร้าน Khum Hom กับคุณผู้ชมสักเล็กน้อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับก็คุณผู้ชมนะครับอยากจะแวะเข้ามาก็อยู่ที่โรงแรม Mövenpick นะครับ บี ดี เอ็ม เอส อยู่ที่ถนนวิทยุนะครับร้านของเรานะครับอยู่ในโรงแรมนะครับก็สามารถที่จะแวะเข้ามากันได้นะครับขอบคุณมากเลยครับก็เปิดนะครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับจนถึง สามโมงในช่วงกลางวันแล้วก็ ห้าโมงครึ่งจนถึง สี่ทุ่มครับ
ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ทาง Facebook Instagram เว็บไซต์
มีหมดเลยใช่ครับ
อะไรได้หมดเลยค่ะโหวันนี้แบบต้องบอกเลยว่าเชฟเอียนอย่างที่พูดเมื่อกี้ว่าไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆใครที่ได้ทานร้านอาหารอื่นๆของเชฟเอียนนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่คุณห้ามพลาดเด็ดขาดเลยกับร้าน
นะ
Khum Hom นะคะรับรองว่าจะต้องประทับใจเหมือนกับแหวนแน่ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟเอียนมากเลยนะคะ
อืม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการว้าววันแหวนแล้วนะคะพบกันใหม่ได้ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ สำหรับวันนี้แหวนและเชฟเอียนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Amarin ทีวี.